ฮะ ฮะปลา ฮะหนูเห็นอะไร ว้าย ดูค่ะดูดูดูเห็นอะไร เต่าหรือเปล่าคิดว่าเป็นเต่าหรือเปล่าเนี่ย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 โอ้ยบาเบอร์จ๋า ความมโน อะไรคะ อะไรตกใจ เฮ้ย เฮ้ย ตกใจตกใจ อะไรอะไรอะ ฮะมาดูมากินข้าวไหม มานี่เขาทำอะไรอะ ตกใจ เอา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  คิดว่าเป็นอะไรคะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ ไหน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  ฮะไหน โลกจินตนาการจ้ะโลกจินตนาการบาร์เบอร์ มะพร้าวค่ะมะพร้าว เห็นอะไร ฮะ เต่าเหรอ ใช่เต่าเหรอใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม นั่นนั่นปลาอุ้ยปลาดิ้นปลา อุ้ยปลาเอ้าเอ้าตกใจตกใจ ปลาเยอะค่ะ บ่อปลา มันเป็นอะไรลูกมันไม่ใช่อะไรมากินข้าวอิ่มมาแล้ว ไม่มีอะไรไม่ใช่เต่า คิดว่าเป็นเต่า ดู อยากรู้อยากเห็นเนี่ยค่ะ ข้างหน้าไปนะแต่ขาดูสิคะดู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 นี่นี่นี่อยากรู้อยากเห็น แต่ว่า ยังเนี่ย อุ้ยอะไรอะ เฮ้ย อ๋อเขาเห็นไอ้นี่ค่ะ นี่นี่ก็เห็นนี่เนี่ย เป็นกระถางเหรอ เศษกระถาง เศษกระถางเขาคิดว่าเป็นอะไรเนี่ยเห็นไหมคะ ตกใจ เศษกระถางคิดว่าเป็นอะไร โลกจินตนาการ มาลูกมาเขาจะนั่นนะ มามามาหาแม่จ๋ามาหาแม่จ๋ามา <laughs> เบอร์โลกจินตนาการสูงนะเบอร์เนี่ย ปลาเยอะมากเลยค่ะเนี่ย บ่อปลา บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ